อ่ะ มาดู deck อันนี้กันกองทัพแห่งแสงไลท์ลอร์ดอันใหม่เนาะ volume สี่อ่ะว่าว่าเขาจะให้ อะไรเราเล่นบ้างก็ อ่ะมีตัวแรกเลยก็คือตัวของ Synchro เนาะ Synchro ไลท์ลอร์ดเจ็ดดาว อ่ะมีแจนให้ด้วยตัวหนึ่งอ่ะแล้วก็มี Judgment Dragon เนาะ Judgment Dragon ให้แล้วก็มีลูมิน่าตัวหนึ่ง อ่ะมี มอลไลท์ลอร์ดอ่ะเตะขึ้น top deck แล้วก็ไลเอนดราก้อน ตัวนี้ อ่ะแล้วก็มีไลล่า อ่ะแล้วก็อันนี้คือตัวใหม่เออมันชื่อ ชื่ออะไรสักอย่างจำไม่ได้ละ <laughs> อ่ะแล้วก็มีกาลอสเนาะ ตัวนี้น่าจะไม่เคยบล็อกอื่นน่าจะไม่มีน่าจะออกมาบล็อกแรก อ่ะแล้วก็ตัวนี้ตัวเด่นของไลท์ลอร์ดเลยก็คือ ตัวของตัวนี้โมโมสองเราได้ เออเพิ่มพลังเนาะ อันนี้บูฟ อ่ะแล้วก็มีดิกเวิร์มด้วยก็คือเปิดปุ๊บโมฮาอ่ะมีไรจินอ่ะนี่ไม่ค่อยจะเกี่ยวกับทีมไลท์ลอร์ดเท่าไหร่ อ่ะแล้วก็ไปนี้ก็คือ ดิสแล้วเก็บแสงตามจำนวนการ์ดที่ดิสบนมือไปขึ้นมือเนาะแล้วก็ ใบนี้ ตัวไรเลอะไรสักอย่างจำชื่อไม่ได้แล้วก็กับดักเคาน์เตอร์ อ่ะแล้วก็ใบนี้ก็คือ ไลเลการเออเมื่อสมัยก่อนน่าจะเอามาผสมกับไลท์ลอร์ดได้อยู่แล้วก็ อ่ะนี่ก็ไลเลเหมือนกัน อ่ะตัวนี้กับดัก negate โจมตีเนาะอ่ะมีเอฟเฟกต์วิลเลอร์ให้มี hand trap ในสมัยนี้ให้ใบหนึ่ง แล้วก็มีเวสนามของไลท์ลอร์ด อ่ะมีไวรอนด้วยอ่ะตัวหนึ่ง แล้วก็กับดักชูชีวิตของไลท์ลอร์ด อ่ะมีการ์ด monster เออทาคุทาคุเซไนท์อยู่ตัวหนึ่งเนาะ แล้วก็มีเวทมนต์ก็คือเมื่อการ์ดใบนี้อยู่บนสนามเนี่ยถ้าแสงเอฟเฟกต์ท่าแสงจะทำให้ไล่ผลไม่ได้นะ อ่ะมีโฮเนสให้ อ่ะแล้วก็มีโซนใส่มันไปก็ไม่รู้เอาเวทฟิลขึ้นมาเนี่ย อ่ะแล้วก็ไปนี้ reverse แล้ว เอ่อโม่เรื่อยๆจนกว่าจะเจอเวทหรือกับดักเนาะ อ่ะแล้วก็ Terraforming ใบหนึ่ง มี Terraforming ให้นะแล้วก็ไลโค อ่ะกับดักโมสาม search หนึ่งเนาะแล้วก็ใบนี้ไรเม อันนี้ก็ไม่ค่อยเกี่ยวกันอะไรแล้วก็ฟูไลท์ชันใบหนึ่งแล้วก็ monster หกดาวของไลลอดตีทะลุดิฟเนาะ แล้วก็ตัวนี้ก็คือ เออลงมาได้โมสี่จิ้มสองนะโอเคก็บอกไลลอดก็จะมีประมาณนี้มีของใหม่มาเพิ่มก็น่าจะเป็น แค่ตัว Synchro ตัวนี้แค่นั้นเลย <laughs> ที่เอามาใช้ได้จริงๆครับ